ค่ะ สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะแล้วก็ สายยานพระแม่โสมาสิวิกานาคนาคเทวีนะคะแล้วก็องค์มหาบารมีพระชัยวรมันนะคะ คือมีข้อมูลสอบถามแม่ปิยพรมาหลายท่านนะคะว่า มีแรงบันดาลใจ แบบไหนอย่างไรจึงได้ไปสร้างอุทยานพระแม่โสมาสิวิกานาคนาคเทวีที่ภูเพกนะคะ แม่ปิยพรนะคะขอตอบในคลิปนี้เลยนะคะว่า แม่ปิยพรเป็นผู้ที่ ศรัทธาท่าน โดยที่ยังไม่รู้จักสัมผัสญาณท่านเลยนะคะเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ เพราะแม่ปิยพรเป็นผู้ประกอบการสร้างประติมากรรมศิลป์ของโบราณ ใช้คำว่าของโบราณนะคะ เรียนสร้างมาสิบหกปีนะคะ ซึ่งตัวจิตญาณท่านเองน่าจะมาช่วยส่งช่วยเสริมดิฉันเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์นะคะมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นอัตลักษณ์มันเป็นสถาปัตย์ของของโบราณซึ่งพระแม่โสมา เองท่านมีศาสตร์ทางด้านนี้นะคะ ตัวดิฉันเองเมื่อปฏิบัติมากขึ้นนะคะก็ได้รับญาณของท่านสูงขึ้นนะคะก็ได้พลัง นะคะบางอย่างในการทำงานมากนะคะ และตัวฉันเองก็ได้เข้าไปนะคะที่ เสียมเรียบประเทศกัมพูชานะคะที่ปราสาทมิเมียนอากาศนะคะ แล้วก็ปราสาทนครวัดนครธมนะคะ หรือว่าปราสาทพระขัน ดิฉันไม่ขอนำเล่าทุกช็อตนะคะว่าดิฉันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อดิฉันไปสัมผัสในสถานที่นั้นนะคะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าจิตญาณของท่านนะคะให้สติปัญญา ให้บารมีในการทำงาน นะคะ ให้ภูมิปัญญาทั้งหมดดิฉันออกมานะคะ และกำหนดจิตให้ดิฉันสร้างองค์ท่านนะคะ ขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ แล้วจิตนั้น นะคะ ดิฉันกำหนด ดิฉันเดินทางเข้าไปที่ที่นั่นสองครั้งนะคะครั้งหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ ครั้งที่สองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ ดิฉันเริ่มสร้างท่านปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม ในโควิดหนักๆเนี่ยองค์ท่าน นะคะเริ่มแผ่บารมีนะคะ เริ่มแผ่บารมีไปหาลูกหลานเผ่าพันธุ์ของท่าน นะคะ แล้วก็เริ่มคนรู้จักนะคะคนรู้จักมากขึ้นเป็นที่โด่งดังนะคะ ตัวฉันเองก็ได้ นะคะปั้นประติมากรรมท่านนะคะออก มาจำหน่ายขายบูชาเช่าเพื่อเผยแพร่ความศรัทธาท่านไป ดิฉันได้อ่านประวัติโดยละเอียดนะคะแล้วก็ด้วยญาณรู้สึกนะคะญาณจิตญาณที่มีความรู้สึกด้วยเซนส์นะคะว่า จิตสุดท้ายท่าน จะอยู่ที่ภูเพกนะคะ ดิฉันดันด้นเลยนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ดิฉันดันด้นเลยนะคะ โควิดหนักๆนะคะ กำหนดจิตจะไปสร้างที่นั่น โดยที่ไม่รู้เป้าหมายว่า <laughs> งบประมาณการสร้างจะเอามาจากไหนอย่างไรนะคะ แต่พอเมื่อกำหนดจิตในการสร้างเสร็จแล้วนะคะ ปักหมุดในการสร้างตีผังเสร็จสรรพเรียบร้อย ดิฉันก็ขึ้นนะคะ ขึ้นเฟซ ขึ้นเพจเลย นะคะ ปัจจัยศรัทธาหลั่งไหลมา นั่นหมายความว่าเงินของท่านนะคะ ทรัพย์ทิพย์ที่ท่านให้สร้างนะคะ ก็สำเร็จนะคะ หลายท่านนะคะ ที่สร้างบารมีร่วมกันนะคะ หลายคนที่เข้าไปร่วมสร้างบุญที่นั่นนะคะ ที่ผ่านมาได้สำเร็จ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งตัวท่านเองก็มีความปรารถนาที่จะยืนตระหง่านขึ้นที่ที่ภูเพกนะคะ อุทยาน ปราสาทพระธาตุภูเพกนะคะ เราไม่ได้สร้างบนอุทยานนะคะ เราสร้างในที่ที่วัด พระธาตุภูเพกนะคะ ก็เป็นเทวาลัยขององค์พระชัยวรมันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอุทยานของพระแม่ที่ยืนตระหง่านนะ คอยรับลูกหลาน ไปสักการะขอพรกับไหว้บูชานะคะ พลังบารมี อันนี้ เมื่อท่านได้ยืนได้นะคะ ไปไกลมากนะคะ ภาคใต้ถึงสงขลาเลยนะคะ ปัตตานีนะคะ สายยานท่านก็ติดต่อแม่ปิยพรเข้ามานะคะ แล้วก็ภาคเหนือเนี่ยคือไปสัตว์เหนือสุดเลยนะคะ เหนือสุดคือมีสายยานท่านอยู่ภาคเหนือเยอะมากนะคะ ตะวันออกกลางนะคะ เหนือใต้ไปหมดตั้งแต่ท่านยืนได้ที่ภูเพกนะคะ ตะงานนะคะ ซึ่งเป็นประติมากรรมที่ลวดลายที่กลุ่มงานศิลาทรายพนมรุ้งเราได้สร้างขึ้นที่นั่นนะคะ ใช้เวลาหกเดือนนะคะ งบประมาณการสร้างสามล้านบาทนะคะ ทั้งงบพิธีกรรมนะคะ งานเราเนี่ยพิธีกรรม จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พิธีกรรมแล้วพิธีกรรมอีก พิธีกรรมแล้วพิธีกรรมอีกกว่าจะกลัวจะจบนะคะ กลัวจะสำเร็จถึงขั้นสมโภชฉลองเนี่ย นะคะ ก็เล่นเอาแม่ปิยพรซะแบบ อื้อหือนะคะ แต่ งบประมาณเงินปัจจัยมาไม่ได้ขาด มาชูกำลังสร้างไม่ได้ขาดนะคะ จากจิตศรัทธาผู้บริสุทธิ์นะคะ ผู้ที่ร่วมสร้างนะคะ สำเร็จนะคะ แล้วก็ฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่นะสมพระเกียรตินะคะ ผู้ที่ ท่านได้มาสร้างร่วมกันกับเรานะคะ ท่านก็ได้รับเกียรติสูงสุดนะคะ ถึงขั้น ได้นั่งเสลี่ยงนะคะ ในการแห่นะคะ นั่นคือหมายถึงว่า ท่านเป็นผู้ที่มีทรัพย์ในการมาสร้างสูงสุดนะคะก็สมควรที่ท่านจะได้รับเกียรติอันนั้นนะคะและลูกหลานวงวานทั้งหลายนะคะ หลายๆท่านก็ได้ร่วมขบวนพิธีนะคะก็เป็นอันสมพระเกียรตินะคะในวันสร้างที่ภูเพกนะคะสำเร็จนะคะ แล้วพรบารมีอันนั้นนะคะเราก็ยังคงลงไปไหว้ประจำปีนะคะทุกวันที่เราสำเร็จเราสำเร็จวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ มิถุนายนนะคะปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะคะแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะแม่ปิยพรก็ยังไปไหว้ประจำปีนะคะในวันที่สิบเก้าเช่นกันนะคะแล้วก็ขอพรบารมีนะคะเพื่อที่จะมาเผยแพร่ท่าน นะคะเป็นองค์เล็กนะคะสิบหกนิ้วต่อไปนะคะตอนนี้กำลังสร้างนะคะก็มีผู้ร่วมจองมานะคะ สร้างรุ่นนี้นะคะมีผู้ร่วมจองมาเพราะว่าสร้างเสร็จสำเร็จเนี่ยค่ะเราจะทำพิธีปลุกเสกที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะณที่ทำการศิลาทรายพนมรุ้งเรานะคะเพื่อว่าที่จะเผยแพร่เป็นนะคะ ที่ระลึกศรัทธานะคะ เป็นรูปประติมากรรมที่จะเอาไว้สำหรับที่บ้านนะคะเอาไว้ขอพรที่บ้านเอาไว้สำหรับว่าให้ท่านอยู่ใกล้ๆเรานะคะ เอาไว้สำหรับคนที่รักและศรัทธาพระแม่โสมาจริงๆนะคะก็ให้ทักทายแม่ปิยพรมาได้นะคะเพราะแม่ปิยพรสร้างขึ้นรุ่นนี้ก็คือรุ่นขอพรบารมีภูเพกนะคะปราสาทภูเพกนะคะปราสาทภูเพกพรบารมีปราสาทภูเพกนะคะมาสร้างรุ่นนี้นะคะ